มุก มาแล้วจ้าฝาเปิดฝนตกแป๊บเดียวเองพี่ๆนะคะแดดออกแล้วลูกค้านะคะมาได้เลยพี่ๆนัดไว้มาอย่างครบถ้วนแล้วนะคะวันนี้นะ สวัสดีนะคะอีกรอบหนึ่งลูกค้านะคะ ฟ้าเปิดแดดออกแล้วพี่ๆแวะมาใช้บริการได้เลยนะคะยางป้ายแดงต่อเติมกันยางค่ะสินค้าราคาพิเศษสินค้าราคาโปรยางใหม่นะคะมีให้พี่ๆทุกไซส์เลยนะคะสเปคเดิมๆติดรถเนี่ยลูกค้าสามารถเช็คสินค้ากับทางแอดมินได้เลยนะคะราคาน้องแจ้งทุกไซส์ทุกเบอร์เลยพี่ๆค่ะแล้วสามารถ ทักมาได้หรือจะ walk in เข้ามาได้เลยนะตอนนี้ค่อนข้างพร้อมพี่ๆค่ะเว้นแต่ว่าตัวไหนหมดจะรีบอัปเดตผ่านหน้าเพจให้เนาะตอนช่วงเช้าเนาะพี่เนาะ GR ใช่ไหมพี่นี่ Legender ลูกค้าขานี่ Legender นะทีนี้มา Legender นะพี่ๆก็จะได้เห็นนะคะนี่คือยางขอบ20ลูกค้ามาเปลี่ยนยางแน่นอนนะคะ PD 3A 4เส้นก็อยู่ที่ 16,000 นะคะลูกค้าขาราคาเดิมราคาดีเหมือนเดิมสัปดาห์ที่50ปี2024คือคุ้มมากนะพี่ นะคะ รถเก๋งอย่าง Vios Yaris มีนะคะโยโกฮาม่า 7,900 แบบนี้ลูกค้ายางใหม่ปี 2025 ค่ะนะคะแล้วด้านในมี Isuzu Highlander เนี่ยลูกค้ามาเปลี่ยนแม็กพร้อมยางหรือจะเอาเป็นล้อซีอูด19นะคะก็สวยใช้งานได้ดีเหมือนกันลูกค้าชอบแบบไหนก็มาเลือกมาชมสินค้าหน้าร้าน walk in มาได้เลยนะพี่นะวันนี้เป็นวันหยุดนะคะตะเลิกใช่ไหมคะลูกค้าแวะมานะพี่ๆนะคะ อยุธยาเพชรบุรีปราจีนพี่ๆนะคะ สนใจมาได้เดินนี้ชุดโปรค่ะลูกค้าค่ะ พีเนอร์ชุดโปรลูกค้าเลือกเป็น AT 0014 เส้น 14,000 บาทเท่านั้นนะคะยางนะยางใหม่ปลายปี 2024 ปลายปีนี้คือสัปดาห์ไหนเนาะสัปดาห์ที่ 44แล้วพี่นะ40 ขึ้นนะคะลูกค้า สัปดาห์ 40 ขึ้น นี่เลยใช้เวลาติดตั้งค่อนข้างรวดเร็วนะคะวันนี้คิวว่างลูกค้าขาคิวว่างเช็คสินค้าก็ทักแชทหาแอดมินได้เลยนะคะลูกค้าจะเอาเป็นแม็กพร้อมยางไหมเนี่ยตัวนี้รู้สึก เนาะพี่ถ้าได้ซีอูด19สักชุดหนึ่งเนาะ เฮ้ยหรือว่าลูกค้าจะกลับมาใส่ล้อเดิมก็ได้นะพี่นะคะลูกค้าไปชมสินค้าด้านในกันนะคะตอนนี้ แอดมินประกบนะประกบเดียวๆ ประกบนะนี่เฮียหน้ามนคนหล่อนะคะแล้วก็นุ่นน้องกี้นะคะ น้องป๊อปนี่ลูกค้านะคะ กันลูกค้าก็เลือกได้เลยนะคะจะเอาเป็นแม็กพร้อมยางเฉพาะยาง ยางขอบ20อันนี้น้อง ป๊อปนะคะกำลังแนะนำสินค้าให้ลูกค้าอยู่ Isuzu Highlander Isuzu Highlander ออกดีดีพี่ๆวันนี้ อันนี้ลูกค้าเปลี่ยนตัวท็อปเหรอจ๊ะ โอเคเห็นเมื่อกี้น้องก็เขียนตัวมันจะมี S รุ่น V กับ SV พี่ๆนะคะตัว SV เนี่ยเป็นรุ่นท็อปขอบ15นะคะลูกค้ารุ่น V จะเป็นตัวสีบอลนะคะราคาถ้าเกิดว่าพี่เอาตัว V เริ่มต้นแม็กจะเป็นสีเทาสีเทาพี่ไม่ใช่สีบอล <laughs> พูดผิด <laughs> สับสนสีนะเฮียเคยดูหลายรอบพี่ไอสีเทาบอกสีบอลสีบอลบอกสีเทานะฮะ เหมือนในนั้นเลยลูกค้าสีน้ำเงินเรียกสีเขียว <laughs> บ่งบอกว่า อะไรคะลูกค้า จะอายุนะคะ มะม่วงเรียกมะม่วงพี่ๆนะคะสีน้ำเงินน่ะสีเขียวค่ะนะคะ วันนี้ลูกค้าที่มาใส่ร้านยางแนะนำรินท่าโอ้โหได้เลยเดี๋ยวจะพาประชาสัมพันธ์ให้นะคะพี่ๆที่มาจากต่างจังหวัดส่วนใหญ่มาจากต่างจังหวัดเนาะใช้เวลาติดตั้งยางแล้วนะคะอ่ะไปทานข้าวที่ร้านครัวนาริมคลอง อร่อยมากโอ้พูดแล้วแบบ กลืนน้ำลายก่อนลูกค้าหิวข้าวนะคะพี่ๆเป็นอาหารฟิวชั่นทั่วไปเลยยำอร่อยมากยำโบราณพี่ๆลองไปชิมนะคะต้มยำปลาช่อนแบบนี้ลูกค้าหน้าฝนแบบนี้อะไรคะปลาหมอ นะคะชูชีปลาหมอโอ้ยลูกค้านะไว้พี่ๆแวะไปได้เลยนะครัวนาริมคลองวันนี้เขามีลด 10% ด้วยสำหรับลูกค้าที่มาจากร้านต่อเจริญ <coughs> ว้าย นะคะลูกค้าแป๊บหนึ่งพี่ๆมาจากร้านต่อเจริญกันยางลดให้ 10% นะแต่ว่าขออย่างเดียวนะคะไปกินข้าวครัวนาริมคลองแล้วบอกว่าให้มาร้านต่อเจริญการยศลด 10% เจ๊งบงเลยนะลูกค้าไม่ได้นะพี่ๆนะแต่ถ้าไปครัวนาริมคลองคือลด 10% เพราะสินค้าที่ร้านขายแล้วเป็นยางราคาโปรแล้วพี่ๆนะโปรโมชั่นราคาดีดีลูกค้านะคะมาได้เลยพี่ๆค่ะนะคะจะเป็นล้อพร้อมยางแม็กพร้อมยางก็คือครบมีครบมีพร้อมมากนะยางรถเก๋งยางขอบ15ลูกค้าเลือกเปลี่ยนเฉพาะยางก็ได้นะคะมีตั้งแต่ 5,800 พี่ๆนะคะของเดตันบายวีโซน Dunlop อยู่ที่ 7,000 NSF E 300พัทเนี่ยสินค้าที่นำมาขายก็คือแบรนด์ชั้นนำค่ะคัดมาให้แล้วนะคะลูกค้าวางใจได้เลยนะคะเครื่องไม้เครื่องมือก็คือพร้อมมากน้องๆทีมงานก็มากประสบการณ์ลูกค้าอยู่ด้วยกันมานานนะคะพี่ๆนะลูกค้าค่ะ มีแต่หนูนี่แหละพี่เพิ่งมาใหม่นะคะลูกค้า <laughs> คันนี้นะเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่น้องป๊อป เสร็จแล้วนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ Prerunner จบที่ 14,000 บาทเนี่ยลูกค้าค่ะราคาพอฟังเนาะ 14,000 บาทยางอะไรครับน้องนะเผื่อพี่ๆเข้ามาใหม่เนาะยาง Bridgestone ค่ะลูกค้าค่ะลูกค้าเลือกเป็น Bridgestone Dueler AT 001รุ่นนี้ออกแบบมาเพื่อลดเสียงรบกวนด้วย หากลูกค้าอยากจะหามองหายาง AT ดอกกำลังดีเสียงไม่ดังรบกวนเกินไปนะคะ ดอกกำลังสวยไหลกว้างนะคะ มี safeguard ตรง แก้มยางด้วยพี่ๆรุ่นนี้เนาะนะคะ แล้วก็อะไรอีกต้านทานการสึกหรอได้สูงเนี่ยโอ้โหลูกค้าแนะนำเลย AT 001นะพี่ที่สำคัญได้ราคาโปรดีดีมีอีกหลาย choice เดี๋ยวพาไปชมก่อนนะดูก่อนว่าพี่เขา ยังติดลูกค้าอยู่แต่เราไปได้อยู่พี่ๆนะคะ มาก่อนจ้ะ เป็นไงลูกค้าของเยอะมากนะคะพี่ๆนะลูกค้าสินค้าเยอะมากๆจริงสต็อกคือมีพร้อมมากพี่ๆพร้อมหรือยังนะคะพร้อมแล้วมาเลยจ้ะสตาร์ทรถมาเลยนะคะโยโกฮาม่า13,500มีนะพี่นะนะคะสำหรับ265 657ค่ะอยู่ด้านในนะคะ265 657โยโกฮาม่า GO 94 G94 ก็พอแล้วปะ <laughs> ต้องใส่ GO เนาะG94 ค่ะพี่ๆค่ะนะคะ4เส้น 13,500 ลูกค้านะ เป็นยางปี 2024 ค่ะ ลูกค้าก็ลองดูเนาะปี 25 ก็จะมี Bridgestone Dueler HT ค่ะพี่ 17,500 บาทนะคะ17,500 บาทคือปี 25 ลูกค้าขานะคะถ้าเป็นรุ่นนี้ HT เนาะอ่ะ เมื่อวานเนี่ยออกไปเยอะมากพี่ๆเพราะว่าตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นทางเรียบใช้ในเมืองตอบโจทย์สุดนะคะทนอายุการใช้งานยืดหยุ่นได้สูงมาก4เส้นอยู่ที่ 15,500 บาท 15,500 บาทปี 2025 สัปดาห์คือ 40 อัพลูกค้าขาเมื่อวานลูกค้าก็ มาเอาชุดโปร ไปหลายท่านน่าจะเป็น 4 5 6 7 คันเลยนะคะเพราะประหยัดไปหลายพัน บางคนก็เอา25ก็มีลูกค้าเลือกได้เลยนะคะ25ก็อยู่ที่ 17,500ต่างกันแค่ 2,000 นะคะ แบบนี้เลยลูกค้า อันนี้ที่น้องบอก 14,000นะลูกค้าที่ติดตั้งไป 14,000 บาทที่ดูไหลยางแก้มยางนะ น่าใช้ค่ะนะที่สำคัญได้ Bridgestone เนาะลูกค้าค่ะแบรนด์ชั้นนำเราคุ้นหูอยู่แล้วลูกค้านะ ตัวนี้มีรับประกันตามเงื่อนไขบริษัทเลยจากที่พี่สต็อกยังมีพร้อมนะ แต่เหลือน้อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาหลังจาก หลังสงกรานต์ก็ต้องจองเนาะพี่เนาะเพราะว่าไม่รู้ว่าตัวนี้เบอร์นี้นะคะจะเข้ามาอีกไหมเข้ามานะคือมีเข้าแน่นอนแต่ว่าราคานี้นะลูกค้าอันนี้น่าสนใจราคาจะได้ราคานี้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่ารีบใช้นะคะถึงรอบเปลี่ยนแล้วมาได้เลยลูกค้าค่ะ ได้ราคาที่ประหยัดย่อมเยาแน่นอนนะพี่นะ ขอบ 18 265 60 18 เป็นอีกเบอร์ที่ทางร้านขายดีมากๆเลยนะคะ ลูกค้า4เส้น 21,500 บาท 21,500 บาท Bridgestone Dueler HT 684นะคะเป็นรุ่นนิยมเลยตัวนั้นทนมากหนูก็ใช้รุ่นนี้อยู่พี่นะคะ Bridgestone ตัวนี้เลยนะ Dueler HT 684ปี 25นะพี่เนาะ21,500 บาทส่วน AT ก็ขายดีไม่แพ้กัน AT ดอกตัวไหนเนาะเดี๋ยวพาลูกค้าไปดูดีกว่า AD ขอบ18เนาะพี่เนาะมันก็จะไหลกว้างค่ะ ดอกใหญ่ๆไหลกว้างๆลูกค้าต้านทานการสอได้สูงนะคะตัวนั้นคือเท่ลูกค้าค่ะมันบึกบึนแข็งแรงพี่4เส้นจะอยู่ที่ 18,000 ยางปี24นะลูกค้าปี25อยู่ที่ 21,500 บาทค่ะพี่ปี5 21,500 บาทนะลูกค้าขานะคะตัวนั้นเลยนะคะเดี๋ยวติดลูกค้าแป๊บหนึ่งพี่เราจะไปซอยไหนก่อนเฮ้ลูกค้าไปไหนก่อนดีเราอะ มาพี่ตามมา ลูกค้า เนาะเดี๋ยวให้พี่ได้เลือกชมสินค้าก่อนนะคะอ่ะเบอร์นี้นะคะเบอร์นี้ไซส์นี้นะ245 70 R16 265 70 R16 ไม่มีนี่เลยมีแต่เบอร์นี้ค่ะ255 70 R16 ซึ่งสามารถใส่เทียบเท่าได้เลยนะใส่เทียบเท่าได้เลยคุณพี่นะคะตัวนี้ดีทนด้วยนะทรงตัวได้ดีเยี่ยม4เส้น 12,000 บาทยางปี 2024นะพี่นะต่างจังหวัดสนใจจับจองเป็นหลายหลายท่านเลยนะคะลูกค้าก็เอ้ยนะคะพี่แบบว่ากลัวนะคะกลัวแบบว่าที่ร้านไม่มีเก็บปลายทางนะพี่เนาะอันนี้หนูเข้าใจได้ลูกค้านะคะนี่ก็กลัวแบบว่าโดนมิจฉาชีพบางคนโดนไปแล้วด้วยพี่เพราะ4เส้น 8,000 บาทลูกค้าค่ะ4เส้น 8,000 บาทลูกค้าโอนอย่างไวนะคะ ทีนี้ว่าโดนแล้วเข็ดพี่ไม่กล้าโอนแล้วนะต่อให้วิดีโอคอลเปลี่ยนแอดมิน3คน4คนนะเห็นหน้าเลยนะลูกค้านะเห็นหน้าเห็นสินค้าเนี่ยไม่กล้าโอนเพราะว่าเข็ดแล้วนะคะเป็นซะอย่างนี้ลูกค้านะคะเรานี่ที่แบบส่งจริงแล้วก็จะขายยากลูกค้านะคะไม่เป็นไรลูกค้าเพราะฉะนั้นถ้าไม่ไกลมากพี่ มาเลยลูกค้านะคะขับรถมาร้านเลยมาเที่ยวดูซิปทุมธานีนี่ลูกค้าปทุมธานีร้านจะอยู่นอกเมืองแล้วลูกค้านะคะมาได้ยากๆพี่ <laughs> มาได้ยากๆค่ะลูกค้าขานะคะเปิด GPS มาเลยยางป้ายแดงต่อเจริญการยางถ้าหลงถ้าเลยเป็นเรื่องปกตินะพี่นะลองดูซินะคะลองทำเป็น challenge ว่าเฮ้ยพี่มาครั้งนี้ก็คือเก่งมากนะมาไม่หลงเลยไม่เลยเลยแบบนี้ลูกค้านะทางวนสลับซับซ้อนนิดนึงนะ GPS นอกก็ดีดีลูกค้านะคะ นะเป็นมิตรกับร้านมาก GPS เนี่ยชอบพาลูกค้าไปวนก่อนพี่นะเลี้ยวผิดชีวิตเปลี่ยนนุ่นพาไปลอดใต้สะพานมาไปไหนลูกค้าหนีกลับบ้านไปหลายคนแล้วพี่นะคะหนีกลับบ้านไปหลายคนแล้วนะหนีกลับไปโทรกลับไปลูกค้าถึงไหนแล้วเนาะจะบอกทางลูกค้าแล้วลูกค้างอนพี่นะลูกค้างอนไม่รับสายนี่นะคะเป็นการจบการขายลูกค้าก็เลยไม่ได้ขายเลยลูกค้าหนีกลับบ้านนะพี่นะ <laughs> อันนี้พูดให้ฟังขำๆนะพี่เนาะ เอาอะไรเนาะคันนี้แม็กพร้อมยางพี่ๆนะคะโตโยต้าเนี่ยผิดคาดมากคิดว่าลูกค้าจะมาเปลี่ยนเฉพาะยางเนาะเปลี่ยนเฉพาะยางถ้าเป็นพวก ตระกูล AT นะมี Bridgestone พี่อย่างนี้เลยลูกค้า265 70 R16 นะคะ AT 024เส้น16,500ลูกค้าปี25ด้วย แล้วสวยนะคะสมรรถนะคือดีเยี่ยมเลยลูกค้าตัวนั้นทนนะคะทีนี้ผิดคาดลูกค้ารู้สึกว่าจะเอาเป็นแม็กพร้อมยางหรือเปล่าเนาะ เนี่ยเห็นน้องเข็นออกมาแล้วพี่ยางชุดโปรล้อพร้อมยางชุดโปรถ้าเป็นตัวนี้วันนี้ไป2แล้วพี่ไป2แล้วจ้ะนะคะของคันนี้เหรอพี่จอ ของคันนี้ใช่เลยลูกค้าเลือกเป็นชุดโปรนะคะ Leader S ด้วยพี่ๆนะคะเป็นล้อ Fortuner นะคะ Leader S คือรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วพี่ปัดเงาสลับสีเทาดำนะสวยนะมากกว่าความสวยแข็งแรงทนทานรักษาง่ายและลูกค้าเลือกดีเลยทีเดียวเพราะว่าเลือกเป็นยางคู่ตัวโยโกฮาม่านะคะอยู่ที่ชุดละ 21,500 บาทจบจากราคานั้นเลยพี่ๆนะรวม turn เก่านะดีทั้งคู่ลูกค้าค่ะ Dunlop ก็นุ่มเงียบนะโยโกก็อาจจะทนกว่าทีนี้อยู่ที่ว่าลูกค้า ชอบตัวไหนนะคะพี่ดีทั้งคู่เลยว่ามันเป็นสเปคศูนย์นะคะกว่าเขาจะปล่อยรถมา test แล้ว test อีกลูกค้ามั่นใจได้เลยนะพี่เนาะนะคะ แม็กพร้อมยางเราก็จะพ่นสีดุมนะคะให้ลูกค้าก่อนเนาะพี่เนาะนะคะพ่นสีดุมนะนี่คือเป็นแม็กพร้อมยางนะก่อนพ่นก็เคลียร์พื้นผิวค่ะลูกค้าค่ะอุ้ยเสียวฟันหน้าดูนะคะเอาไอ้อะไรนะไปแซะแซะนะคะลูกค้าเสียวฟันมากฟอร์ดชุดโปรโอ้โหฟอร์ดลูกค้านะคะฟอร์ดชุดโปรป้ายแดงขอบ16 17พร้อมแม็กที่สั่งมาที่นครศรีลูกค้าประจำครับ ขอบคุณค่ะลูกค้าอันนี้พี่ธงศักดิ์จะสั่งใหม่หรือว่าสั่งไปแล้วพี่ธงศักดิ์ลูกค้าประจำนะคะพร้อมแม็กจะสั่งมานครศรีลูกค้าประจำครับนะคะ
บอกพี่เบิร์ดด้วยนะลูกค้าถามว่ารถจริงหรือเปล่าลูกค้าจะ
รถโอ้ยลูกค้ารถจริงหรือเปล่า <laughs> อยู่หรือเปล่าเนี่ย ลูกค้าถามว่ารถจริงหรือเปล่าคะ 10% ลูกค้ากำลังจะไปนะคะเดี๋ยวบอกลูกค้าสั่งอันนี้ก่อนต้มยำปลาช่อนพี่นะคะอ่ะเดี๋ยวให้ลูกค้าไปนะคะลด 10% ยังอยู่หรือเปล่าเนี่ยนะคะบอกเลยนะคะว่ามาจากร้านตอเจริญการยางลูกค้าได้ทันส่วนลดทันที 10% นะคะต้มยำปลาช่อน ยำโบราณพี่ๆยำวุ้นเส้นโบราณเนี่ยเขาทำอร่อยอร่อยลูกค้าค่ะนะคะพี่ๆพูดแล้วก็เนาะตอนเย็นนะตอนเย็น โตโยต้า6รูนะคะพี่ขอบ17ไหมลูกค้าคันนี้เนาะเหมือนคันนี้ไหมลูกค้าเอาไหมพี่ธงศักดิ์นะคะรอบนี้พี่เอาอะไรดีนะคะหนึ่งพี่ธงศักดิ์ที่บ้านมีรถหลายคันมากนะคะ รถตัวเองไม่พอน้อยบอกญาติบอกพี่น้องคือสั่งอุดหนุนกันประจำนะพี่นะ18565 15มีของอะไรบ้างมียี่ห้อเดียวเลยพี่นะคะรู้เลยถ้าพี่ถามยางไซส์นี้นะคะรู้เลยนะคะรถจริงนะคะลูกค้าไปได้เลย รถจริงยำวุ้นเส้นโบราณอร่อยมากนี่ลองไปสั่งนะใช่ค่ะ18565 R15 มีของ Dunlop รู้เลยว่าพี่ใช้รถอะไรนะมาด้า2เพราะอะไรพี่เฮียเขาสั่งสต็อกเบอร์นี้มาสำหรับมาด้า2โดยเฉพาะเลยนะมาด้า2โดยเฉพาะเลยพี่ๆนะไซส์นี้เลยลูกค้านะคะ NSF EC 300พัดนุ่มเงียบเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะที่สำคัญลูกค้า 7,500 บาทยางใหม่ปี 2025 พร้อมบริการใส่ถุงให้ครบจบราคานี้เลยพี่ๆนะนี่เลยลูกค้าเบอร์นี้ไซส์นี้เลยเนาะพี่ถ่ายรูปนะคะส่งค่ะแอดมินได้เลยสมมติว่าพี่อยากจะจองหรือพี่ถ่ายเก็บไว้นะคะว่าพี่ถามน้องอ่ะ 7,500 นะวันนั้นอ่ะ เผื่อมาที่ร้านเนี่ย มาถึงบอก 8,000 ไม่ใช่ลูกค้าไม่มีค่ะไม่มีค่ะนะคะคือตรงนะคะ ต้องตรงนะลูกค้าแจ้งราคาหน้าร้านเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะคะพี่ๆเว้นแต่มันมีปี24ปี25นะคะยางใหม่ไม่ค่อยขึ้นลงไม่ค่อยสวิงเหมือนกับพวกล้อและยางป้ายแดงพี่นะคะ อันนี้ลูกค้าโอ้ยยางขอบ20นะคะไปแล้วค่ะนะคะ265 50 R 20นะ PT 3A 4เส้นอยู่ที่เท่าไหร่คะลูกค้าถ้าเป็นลูกค้า ติดตามไลฟ์สดนี่คือเท่าไหร่คะ16,000นะคะ น้องแกล้งถามลูกค้าไปงั้นแหละค่ะนะคะที่จริงนะตัวเองลืมพี่ๆนะคะลองเช็คราคาให้หรือยังพี่ถามแอดมินได้เลยนะคะพี่ถามแอดมินได้เลยลูกค้าขานะคะ เดี๋ยวถามให้เลยถามเฮียให้ดีกว่า พี่ทักหาแอดมินหรือยังนะคะ25225 225 70 R17 ลูกค้าถามเท่าไหร่จ๊ะ ปี24ปี24 9,500ลูกค้าขานี่คือถามเฮียให้แล้วนะยาง4เส้นนะพี่นะถ้าเป็นปี25 1,500ลูกค้าปี25 1,500ปี24 9,500นะคะลูกค้าเมื่อเช้ามันเป็นขมุกขมัวแล้วพี่เนาะ มันเป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนจะพาไปดูของลูกค้าอีกเพราะว่านี้คือแดดส่องแล้วมีแดดแล้วพี่ๆว้ายลูกค้านะคะ Ford Ranger Ford Ranger คู่กันเลยเดี๋ยวพาพี่เขาไปดูก่อน พี่หา แป๊บนึงนะลูกค้า นี่เลยนะปี24 9,500นะพี่นะถามว่าใหม่ไหมใหม่มากลูกค้าถ้าสภาพนี้คือใหม่จริงๆนะสียังอยู่เลยนะสีก็คือหน้ายางรอยต่อยางยังอยู่ครบเลยปี25สัปดาห์เท่าไหร่เนาะให้พี่ดูก่อน0425ลูกค้านะคะเอาอีกพาดูอีก พาดูอีกจ้ะ0725นะ 1,500 พี่ๆนะคะถ้าเกิดว่าเป็นยางของ17นะลูกค้าค่ะ2225 70 R17 ค่ะ Dunlop AT20 ค่ะพี่ๆนะคะ ลูกค้าเริ่มทยอยมาแล้วค่ะลูกค้านะคะ จริงๆแล้วหนูอยากให้ ทยอยมาลูกค้าเพราะว่าถ้าเกิดมาเยอะมากๆเหมือนเมื่อวานเนี้ยดูแลลูกค้าไม่ทั่วถึงจริงๆพี่ๆนะคะดูแลลูกค้าไม่ทั่วถึงอยากให้ลูกค้าแบบว่าประทับใจนะไม่มากก็น้อยนะคะลูกค้าแต่ว่าถ้าเกิดมาเยอะนะคือมัน ดูแลไม่ทั่วถึงบางทีแบบอยากคุยกับลูกค้าทุกคนพี่ทำอะไรพี่ขายอะไรนะวันหน้าวันหลังจะได้อุดหนุนลูกค้าได้นะคะ โอเคค่ะขอบคุณนะคะที่รอพี่ถามหนูนานมากแต่ของมันเพิ่งมาจริงๆพี่นะของเพิ่งมาจริงๆเนาะ อันนี้ลูกค้า Ford Ranger นะตัวสปอร์ตอุ้ยสวยงามนะคะนี่เลยลูกค้า คุณป๊อปรอส่งลูกค้านะคะ Ranger คันนั้นอะไรจ๊ะ
เอนเจอร์ยังไม่รู้เดี๋ยวต้องถาม
อะไรนะอันนี้เหรอ อันนี้ อันนี้เอายาง AT ขอบ18จ้ะ
โอเค AT 002มีไปอีกแล้วลูกค้าใส่กับล้อเดิมนะคะล้อแต่ง ก็สวยลูกค้าที่สำคัญใช้งานได้ดีด้วยอันนั้นคือ เนาะสิ่งสำคัญหัวใจหลักเลยนะคะเปลี่ยนยางก็คือต้องใช้งานได้ดีด้วยต้องคุ้มค่าคุ้มราคาพี่ๆใช้งานประเภทไหนแบบไหน HT AT ลูกค้าสอบถามได้เลยนะคะลูกค้าจะได้แนะนำได้ถูกต้องนะพี่เนาะอ่ะ ที่แน่ๆนะคือครัวนาริมคลองได้ลูกค้าละหนึ่งคนนะคะ ไปจ้าอันนี้ยางยาริสเนาะยาริสเอาอะไรเนาะแม็กพร้อมยางเฉพาะยางก็มีพี่โยโกเข้ามา 7,900 ลูกค้าขานะคะ185 60 85เสียดายลูกค้าขาตอนนี้ล้อยาริสขอบ15มันไม่มีพี่นะคะมันมีแต่ขอบ16ลูกค้านะถ้าขอบ15จะขายแบบสนุกเลยเพราะว่าพี่ๆรอขอบ15เยอะแต่มันน้อยเหลือเกินลูกค้านานๆจะมาจากชุดหนึ่งมาเร็วไปเร็วมากบางคนนี่แบบรอแล้วรออีกพี่ๆค่ะมาถึงปุ๊บเนี่ยไม่เกิน2วันหรือไม่ข้ามวันไปเลยนะคะยาริสขอบ15แม็กมันสวยด้วยสิลูกค้านะคะหาก็ยากแล้วพวกนี้ไม่สามารถสั่งบริษัทได้พี่มันไม่เหมือนล้อแต่งเนาะต้องรอออกรถใหม่1คันนะคะต่อล้อ1ชุดนะคะพี่ๆมันไม่เหมือนยางใหม่ยางใหม่สั่งได้เลยทีนี้มีแต่ขอบ16นะมีแต่ขอบ16ยาริสแต่ขอบ16พี่ๆบางตัวมันใส่ไม่ได้บางทีมัน body มันเล็กมันอะไรอย่างเงี้ยลูกค้ามันติดนะต้องเปลี่ยนสเปคยาง ใช่ใช่ค่ะลูกค้า ใช่ค่ะลูกค้า ใช่ค่ะ ลูกค้าถามเรื่องพ่นดุมล้อ เอาแม็กพร้อมยางนะเอาแม็กพร้อมยางลูกค้าเป็นตัวท็อปเหรอลูกค้าตัวท็อปใช่ไหมมันมีตัวท็อปโอเคนะคะตัวท็อปกับไม่ท็อปพี่ๆรู้ดูออกไหมบางทีดูไม่ออกพี่มันเหมือน GR กับ Legender เลยลูกค้าเนี่ยมันเป็นปัดเงารมดำนะคะสีมันก็จะโดดเด่นมันก็จะตะคุ่มตะคุ่มกว่ากันนิดนึงนะคะลูกค้าไอ้ลูกค้าเลือกเป็นตัวท็อปตัวท็อปเนี่ยมีผู้รู้มาตอบแล้วว่ามันเป็นตัว5ประตูนะคะมันเป็นตัว5ประตูเป็นรุ่นท็อปอะไรสักอย่างลูกค้านะคะแต่สีมันก็ใกล้เคียงกันเหมือน Leader Legender กับ GR ประมาณนั่นแหละพี่ๆนะคะตัวท็อปก็จะเพิ่ม budget อีกประมาณ 1,000 นะคะลูกค้า น่าจะใส่ได้เลยเนาะตัวนี้นะคะลูกค้า ยางขอบ18นี่เลยที่พี่เขาจะมาเอานะคะฟอร์ดถ้าเป็นปี 2024 นะลูกค้า18,000พี่ๆ18,000 บาทนะคะพร้อมบริการใส่ถุงให้ครบจบราคานี้เลยเป็นสัปดาห์ที่40ขึ้นแล้ว40ขึ้นแล้วนะลูกค้าค่ะปี25มีเหมือนกันปี25นะคะอยู่ที่ 21,500 บาทเมื่อวานนะแปลกใจมากลูกค้า ทั้ง HT AT ปี24ไม่ออกเลยออก25ทั้งหมดนะขอบ18นะคะเหนือความคาดหมายจริงค่ะลูกค้าค่ะนะ4เส้น 18,000 นะคะ AT 002นะขอบ18พี่ๆราคานี่คือโอ้โหพี่ เนาะมันทัดใจลูกค้ามันถูกจริงไม่รู้ใครไปหาของที่ไหนมานะมันถูกมากเลยนะคะอันนี้คือจริงๆนะพี่นะ265นี่60 88อันนี้เป็นสัปดาห์ที่07นะปี2025จะอยู่ที่ 21,500 พี่เลือกได้เลยนะคะประหยัดไปหลายพันก็เอาปี24ใช้งานได้เหมือนกันยังมีรับประกันตามเงื่อนไขบริษัทให้เหมือนกันลูกค้าขานะคะ ใช้ได้ดีเหมือนกันลูกค้าไม่มีผลต่อการใช้งานเลยปลายปี24เนาะขึ้นอีกไม่กี่เดือนลูกค้าเดือนกว่า2เดือนพี่ปีขึ้นปี25แล้วแต่ลูกค้าคือประหยัดนะส่วนต่างหลายพันเนาะเอาไป มี budget เหลือไปเติมน้ำมันลูกค้ามี budget แบบไปทานข้าวอร่อยๆนะคะการใช้งานได้ดีเหมือนเดิมพี่ๆนะคะ อันนี้ลองก่อนใช่ไหมจ๊ะ จริงๆแล้วหนูควรไปเนาะพี่เนาะเดี๋ยวไปดูคันนี้ก่อนนะบางทีคือใส่ไม่ได้พี่ใส่ไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนสลับยางนะคะแต่แม็กนะลูกค้าได้ชุดนี้แน่นอนเดี๋ยวสลับเป็นยาง185 56ให้นะคะเพราะว่าบางทีบางตัวเนี่ยคือมันติดลูกค้าค่ะโอเคขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่มารับชมนะคะเดี๋ยวไปช่วยน้องขายของก่อนนะคะดูแล้วแบบแอดมินแบบ ดูปรึกษากัน นะคะลูกค้าโอเคลูกค้านะคะขอบคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมค่ะ